รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะครับ ยี่ห้อ Sony นะฮะ โมเดล CFM-A ห้าสิบ ตัวนี้ตัวเครื่องเป็นลายไม้นะครับทำด้วยพลาสติกนะครับ แต่ทำด้วยลายไม้เสมือนทั้งตัวนะครับ ภาพสวย นี่มีช่องเก็บหูฟังนะครับ เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นสายไฟหูกลมนะครับ ตัวนี้ใส่ถ่านได้ใช้ถ่านเบอร์ดี สี่ก้อนทดสอบให้เรียบร้อยนะครับ ถ่านไฟฉายบ้านเราครับตัวใหญ่สุดนะครับ เสาวิทยุไม่หักไม่งอตรงรุ่นนะครับ เป็นแบบหุ้มพลาสติกอย่างดีหูหิ้ว สภาพดีนะครับ ตรงรุ่น เครื่องสภาพสวยนะครับ มีรอยน้อยนะครับ ตัวนี้สภาพสวยเลย เริ่มต้นนะครับ เสียบด้านหลังนะครับ เสียบปลั๊กด้านหลังนะครับ ใช้ไฟบ้านเราได้เลยนะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ มีสายไฟแถมให้ หูฟังเสียบปกติเป็นแบบเสียงออกสองหูนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับ เปิดเครื่องก็คือตัวนี้ ฟังก์ชันนิดหนึ่งเดี๋ยวอธิบายแต่ละอันไปทีละอย่างนะครับ อันนี้เสียงนะครับ อันนี้คือเปิดเปิดวิทยุ อันนี้คือเปิดเทปนะครับ ที่อยู่ด้านล่าง เลื่อนขึ้นคือเปิดวิทยุ สถานะไฟติดครบนะครับ ตัวนี้ตัวปรับเสียงนะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะวิทยุ
ฝั่งใช่ไหมคุณจอย
ใช่
ตัว
ใช่ค่ะเป็นเป็นเมืองที่สวยงาม
เลือกฟังก์ชันวิทยุจะอยู่ตรงนี้นะครับ เอ เอ็ม
มันจะขยายล้ำมาในที่ของเราเราได้ไปแสดง
เวลามีคลื่นปุ๊บนะครับมีไฟติดตรงนี้ด้วยนะครับ
เอาตรงนี้ไว้
เอฟ เอ็ม นะครับ
อ้อ
ค่ะเขาเพิ่งคอมมิชชั่นตั้งแต่วันแรกเลยที่ทำงาน
อันนี้ระบบทีวีไม่มีบ้านเรานะครับ บ้านเราถึงแค่ ร้อยแปด บ้านเราก็คือถึงหนึ่ง หนึ่งขีดสามนะครับ หนึ่งสองสาม channel เลยจาก เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์นี่จะเป็นถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเราแน่นอนนะครับ เวลาเจอคลื่น
ไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วว่างั้นเลยนะจะด้วียเหตุผลก็ใด
จะม สถานะไฟนะครับ
ห้องหนึ่งนะ
นะครับ
เขา
ก็ถามอ้าวตากลับมาเหมือนเดิมแล้วนะเองอยากได้อะไรอีก
อันนี้เสียงนะครับ เสียงมันจะ
เขาบอกเขาอยากได้แกะหรือแพะก็ได้
เสียงมันจะคนละอย่าง
มาลีกาก็เสกแพะเสกแกะอ้าวเองเอาแพะเอาแกะไปท้องแก่แล้วเดี๋ยวคลอดแล้ว
ออกตัวนี้เสียงกังวานนะครับ อันนี้ตัวนี้เป็นฟังก์ชันเล่นเทปเดี๋ยวเราให้อธิบายขั้นตอนต่อไป
ขออัลลอฮ์ทรงประทานความจำเริญให้กับเองเขาก็ขอบคุณมาลีกาขอบคุณอัลลอฮ์เรียบร้อยเสร็จแล้วมาลีกาก็จากไป
อันนี้ไฟสถานะ ไฟหน้าปัดนะครับ ไฟ เข็มไฟหน้าปัดติดครบนะครับ
ทิ้งไปสักพักหนึ่ง
เสียงชัดเจนรับคลื่นได้ง่ายมากนะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้าน็เรา
แล้วก สมเด็จพระ
แล้วก็สามารถเมมได้
สมเด็จพระน้องนางเธอตอนนั้นก็ยังเด็ก
นะฮะ สามารถเลื่อนได้ว่า
ๆ แล้วก็ทรงไว้ผมรู้สึกยังมีจุกอยู่นะคะ
จะเมมขึ้นไว้จุดไหนนะฮะที่เราฟังบ่อยๆนะ
ก็วิ่งกระโดดขึ้นไปแล้วก็พระองค์กำลังทรงรับ
เราก็เลื่อนไอ้ตัวเหลืองๆนี้ไปมาได้นะครับ
แล้วก็เป็นภาพแบบนั้นเลย
เอฟเอ็มเก้าสิบแปด
นะครับ
นี่คือ
ผมทดสอบอัดนะครับ
This is your radio.
อัดจากวิทยุลงเทป
แล้วก็ เรื่องของภัยอันตรายที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์เนี่ยยังไม่จบนะ
กด record นะครับสีแดงๆนี้นะครับ
ก็คือจากเหตุการณ์เรื่องของโกดังเก็บพลุระเบิดที่บ้านฮูโมะ
เทปก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบนะครับ เครื่องสวยมากนะครับ
จังหวัดนราธิวาสเนาะ
สติกเกอร์รุ่นของมันยังอยู่อยู่เลยนะครับ
นะคะวันนี้เนี่ยนะคะก็
ซี เอฟ เอ็ม เอห้าสิบ
มีหน่วยงานภาครัฐ
มีไมค์ในตัวนะครับ ตรงนี้สามารถอัด
ลงไปให้ความช่วยเหลือประชาชนนะคะที่ได้รับความเดือดร้อน
เสียงลงไมค์ได้นะครับ อันนี้ไม่ใช่โทนนะครับ
จากเหตุการณ์โกดังเก็บพลุประทัดระเบิด
เป็นตัว mix ของเทปเดี๋ยวทดสอบให้ดูขั้นตอนต่อไปนะครับ
นะคะที่บ้านฮูโมะอำเภอ
กด stop นะครับ แล้วเลื่อนลงด้านล่างนี่ครับ ปุ่มฟังก์ชันตัวนี้กขวา
การเรื่องของโกดังเก็บพลุระเบิด
นะฮะ
ที่บ้านมูโนะ
อันนี้ที่อาจจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
จังหวัดนราธิวาสเนาะนะคะวันนี้เนี่ยนะคะ
เสียงดีครับตัวนี้พกพาง่ายไปทุ่งไปนาสะดวกเลยนะใช้ถ่านแค่สี่ก้อนเองนะครับ
ก็ มีหน่วยงานภาครัฐ ลงไปให้ความช่วยเหลือประชาชนนะคะที่ได้รับความเดือดร้อน
ใช้ไฟบ้านเราได้ด้วยนะครับ
จากเหตุการณ์โกดังเก็บพลุประทัดระเบิด
มีช่องเก็บหูฟังด้านข้างนี้ด้วยนะครับ ไว้เก็บของนะครับ
นะคะที่บ้านมูโนะอำเภอ
อ่าเดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ เทปก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบเลยนะครับ
妹たち
ปุ่มนี้
浜辺で歌おう。
สามารถเปลี่ยนเสียงเพลงได้เห็นไหมฮะ ทำให้เสียงมัน ช้าลง
瞳
ถ้าเลื่อนขึ้นนี่จะปกตินะครับ
閉じれば
ถ้าซื้อไปแล้วทำไมบอกว่าเสียงมันเป็นอย่างนี้นะฮะสังมาสังเกตปุ่มนี้นะ
眩し太陽
เนี่ยตอนนี้ตัวปรับเสียง
私は楽しいあの日から初
แล้วเวลาอยากเล่น
めての
มันจะมีฟังก์ชันให้เล่นตรงนี้เลื่อนมาด้านซ้าย
口
นี่ฮะ เสียงมันจะเป็นยัง
に
เป็นตัวปรับโทนในตัวนะครับ
まだ色の愛の花が
นี่ฮะ สามารถเล่นเสียงอย่างนี้ได้เลย
愛の花が
มันเป็น เป็นเอฟเฟกต์อะนะฮะ ไม่รู้ ไม่รู้เขาเรียกอะไร
愛の花
แต่ต้องเลื่อนมาตรงนี้นะครับ เลื่อนมาด้านซ้ายนะครับ มันจะเป็นเหมือนโทนในตัวนะครับ
くれた木枯らし吹いちゃ
ถ้าเลื่อนสุดแบบไม่เล่นอะไรก็จะเป็น
爪かかろうてせっせ
โทนนะครับแต่ใช้ได้เฉพาะเทปนะครับ ถ้าเลื่อนมาตรงนี้จะเป็นเสียงออกปกติ
と編んだ
เลื่อนตรงนี้จะ
ろ
จะเล่นตรงนี้ได้
うふるさとの便りは届くいろりの匂いがし
ถ้าเลื่อนมาปกติสุดก็จะเป็นโทนเสียงแหลมปกตินะครับ
た。
โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ